สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟเนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าคุณสามารถไปเที่ยวเป็นลักษณะของครอบครัวก็ได้ เป็นหมู่คณะก็ได้นะครับ รถไฟเองก็มีความสะดวกสบายในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถที่จะแวะชมนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวไปซื้อหาสิ่งของได้ คุณจะเห็นบรรยากาศในอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราไม่สามารถเห็นได้ถ้าหากว่าเราเดินทางท่องเที่ยวทางรถ
คิดว่าเราอยากจะจัดโครงการท่องเที่ยวทางรถไฟนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยพอเราร่วมกับนิตยสารหนีกรุงก็ได้มีการออกแบบกันนะคะ ว่าเราจะจัดทำโครงการท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นโครงการแรลลี่ถ่ายภาพหนีกรุงปู๊นปู๊นนะคะ เราอาจจะห่างหายการเดินทางด้วยรถไฟไปเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจจะมีการเดินทางด้วยรถยนต์ หรือว่าโดยเครื่องบินที่สะดวกมากขึ้น แต่ว่าเราลองกลับมานะคะ มาเดินทางด้วยรถไฟสนุกสุดคลาสสิก รับรองว่าได้บรรยากาศอีกมิติหนึ่งจริง ๆ ค่ะ
หนีกรุงไปปรุงฝันนะครับ เอาฝันออกมาใช้กัน อยากเชิญชวนทุกคนมานั่งรถไฟเที่ยวกันบ้างนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีความสุขขนาดไหนครับ
ขอให้ทุกคนก็มีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้แล้วก็เดินทางโดยปลอดภัย
ป้ายตามนี้เลยค่ะพี่ แล้วเอามาให้ทีมงานเราสแตมป์ ดูทันไหมคะกองทัพต้องเดินด้วยสาวน้อย
ต้องช่วยโลกสะอาดด้วยนะครับ
นะจ๊ะตัวเอง
ใครแข็งปังๆเลยโอเครับถูกเลย
เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมทริปแล้วก็นั่งรถไฟรู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ท่องเที่ยวโดยการโดยสารรถไฟ
เราได้เห็นวิวสองข้างทาง มันเป็นชีวิตที่ มันไม่ได้อยู่ริมถนน มันเป็นสองข้างทาง ซึ่งมันมีธรรมชาติมีวิถีชีวิต
ได้มาเดินทางแล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของการเดินทางแบบรถไฟค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันสนุกขนาดนี้ค่ะ
ประทับใจรถไฟไทย ซึ่งเราไม่ทราบว่าต่างจากประเทศอื่นหรือเปล่า แต่รถไฟไทยเราก็มีเอกลักษณ์ของเราที่เป็นที่น่าประทับใจ
เดินทางด้วยรถไฟนะคะแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยก็ประทับใจไปอีกแบบหนึ่งค่ะ